จุด อ่า เช็คกำลังแขนก่อนทำและหลังทำครับอ่าจุดที่หนึ่งครับจำได้กันใช่ไหม จุดทำได้กันเนาะอ่า จุดอิงถังครับเช็คกำลัง มือซ้ายวางตรงช่วงไหล่เนาะมือขวาลงข้อมือมาหน่อยนึงอ่าเช็คกำลังหนึ่งสองสาม อ่าจุดที่สองครับติ่งหู ติ่งหู ติ่งหูซ้ายอ่าเช็ค จุดที่สามติ่งหูขวา จุดที่สี่ กำก้นขวากำก้นซ้าย จุดที่ห้า กำก้นขวา อ่าจุดที่หก ไหล่ จุดที่เจ็ดไหล่อ่าโอเค ทีนี้ เสียงผมจะอาจไม่ดังนะ ดึงแขนให้ตึงครับจิ้มไว้ที่จุดที่หนึ่ง ยืนตรงๆเนาะ จุดที่หนึ่งครับดึงแขนให้ตึง ขึ้นลงซ้ายขวา หมุนครับหนึ่งสองสาม หมุนกลับหนึ่งสองสามเขย่า นิดนึง อ่า ทีนี้ดึงนิ้วเนาะ โป้ง ชี้ ดึงเบี่ยงออกจากตัวนะครับ กลาง คาง ก้อยอ่า ทีนี้ให้เขาสลับมือครับ มือข้างซ้ายมาไว้ตรง ขาเน่าเนาะอ่า ทีนี้ครับลงมาที่เท้า ลงมาที่เท้าทำข้างซ้ายก่อนนะ อ่า ยกขาขึ้น เขย่า อ่าหมุนครับหนึ่ง สองสามอ่าหมุนกลับหนึ่ง สองสามอ่าหมุนข้อเท้า หนึ่งสองสามอ่าหมุนกลับหนึ่งสองสามอ่า ทีนี้ดึงข้อเท้าครับ โป้ง โป้งโป้งคือ ชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย แล้ว อ๋อแล้วก็ น้ำห เท้าครับผมเนาะเมื่อกี้ผมอ่าเขย่าเนาะอ่าทีนี้ดึงข้อเท้าครับ ยืดให้สุดนะปึ๊บอ่า อ่า ทีนี้ทำอีกข้างหนึ่งเนาะ ยกเท้าขึ้นอ่าเขย่า อ้าวหมุนหนึ่งสองสามหมุนกลับหนึ่งสองสามอ่าทีนี้ดึงข้อเท้าครับ ขึ้นยืดให้สุด กระตุกอ่า ทีนี้หมุนข้อเท้าหนึ่งสองสามหมุนกลับหนึ่งสองสามอ่า ทีนี้ดึงนิ้ว ทีหนึ่งถึงทีเจ็ด ทีหนึ่งถึงทีเจ็ด ทีแปดถึงทีสิบสอง แอล หนึ่งถึง แอล ห้า นิ้วก้อยท็อกซิตอ่าโอเค ทีนี้มาอีกข้างหนึ่งมาที่แขนเนาะ ดึงให้สุดครับดึงให้อย่าให้แขนงอเนาะ ขึ้น ลง ซ้ายขวาอ่า หมุนหนึ่งสองสามหมุนกลับหนึ่งสองสามอ่า ทีนี้ดึงนิ้วครับ นิ้วโป้งเนาะ ชี้ กลางนาง ก้อย อ่า เดี๋ยวค่อยเช็คทีเดียวเนาะอันนี้ก็มาทำจุดเรียกขวัญเนาะ ปกติทำเจ็ดจุดเลยนะครับแต่นี้เราเราทำจุดอิงถังจุดเดียวเนาะแล้วก็ทีนี้ก็มา จุด เรียกขวัญอ่าจุดเรียกขวัญจับตรงไหนช่วงคอเนาะช่วงระหว่างคอกับไหล่ตรงนี้ขึ้นมาวางมือเนาะวางมือซ้ายก่อนเนาะอ่าทีนี้เรามาทำข้างขวาครับ ทำเหมือนเดิมเลย อ่าขึ้น ลง ซ้ายขวา ขึ้นลงซ้ายขวาหมุนครับหนึ่งสองสามหมุนกลับหนึ่งสองสามเขย่า กระตุก ปึ๊บอ่า ทีนี้โป้งครับนิ้วโป้งดึง กลางชี้ดึงกลางดึง นางดึงก้อยดึงอ่า ทีนี้ครับข้างที่ทำเสร็จแล้วเนาะให้เขาเอามาวางที่ตรงจุดเรียกขวัญ มือซ้ายครับมือซ้ายให้สอดใต้เอวตรงนี้เนาะ อ่า ทีนี้เรามาทำตรงช่วงขาครับมันจะเป็นตัว ยู พอดีเนาะ วนออกมาอย่างนี้แต่ขาเราจะทำข้างซ้ายก่อนนะครับ อ่า เขย่า อ่าหมุนหนึ่งสองสามอ่ะหมุนกลับหนึ่งสองสามดึงข้อเท้า ยืดให้สุดยืดให้สุดแล้วกระตุกอึ๊บอ่า ทีนี้หมุนข้อเท้าครับ อ่าหนึ่งสองสามอ่าหมุนกลับหนึ่งสองสามดึงนิ้วครับผม โป้ง ชี้ กลาง นาง ก้อย อ่าทีนี้ทำอีกข้างหนึ่งเนาะ ทำข้างขวาต่อ เขย่าครับผม กินอะไรไม่ออกเขย่ากัน อ่าทีนี้หมุนครับหนึ่ง สองสามอ่าหมุนกลับหนึ่ง สองสาม ทีนี้ดึงครับผมยืดให้สุด
จับล็อกดี
ยืดกระตุกอึ๊บอ่า
ๆข้างล่าง
ทีนี้หมุนข้อเท้า
หรือว่าจะจับข้างบนอย่างนี้ก็ได้
หนึ่งสองสามอ่ะหมุนกลับหนึ่งสองสาม
ข้อข้อ
ทีนี้ดึงนิ้วครับ ซี หนึ่งถึง ซี เจ็ด
ดึงนิ้ว
ที หนึ่งถึง ที เจ็ด ที แปดถึง ที สิบสอง
เอาไม่
แอล หนึ่งถึง แอล ห้า
มันมันจะดังได้ไงสองวันแล้ว
ทีนี้ มือที่เขาสอดใต้ตรงนี้ให้ยกออกมา อ่าออกมาทำเหมือนเดิมครับผมทำเหมือนเราที่เราดึงรอบแรกเนาะแขนตึงยกขึ้น ลงคนมีปัญหาข้อมือจะปวดเนาะซ้ายขวา ขึ้นลงซ้ายขวา หมุนครับหนึ่งสองสามหมุนกลับหนึ่งสองสามเขย่ากระตุกนิดนึงอึ๊บอ่า ดึงนิ้วมือ โป้ง ชี้ กลาง นาง ก้อย อ่าพอทำเสร็จแล้วทีนี้เรามาเช็คกำลัง เช็คกำลังเจ็ดจุด มือซ้ายแตะหัวไหล่มือขวาเช็คกำลังครับให้เขาเอียงมืออย่างนี้นะอ่าจับเลยข้อมือมาหน่อยนึงเนาะ อ่าก่อนทำและหลังทำดูหลังทำที่มีกำลังต้านกันไหมหนึ่งสองสาม จุดที่หนึ่ง อ่าจุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่
จับไหล่เออ
จุดที่ห้า จุดที่หก
เราอย่างงอ
จุดที่เจ็ด อ่ามีกำลังขึ้นไหม ต้านต้านขึ้นไหม ต้านขึ้นเนาะ อ่าทีนี้เราไม่ เราก็จะมาท่าดึงคอเลยอ่า อ่าใครยังไม่เป็นนะครับรอพี่เลี้ยงก่อนเนาะบางทีมันจะมีอาการจุกนะครับ ต้องระมัดระวังเนาะท่าดึงคอเนาะ อ่าพันไว้ปลายคางครับพันผ้าให้ไว้ปลายคางนะ อ่า ทีนี้จับให้มั่น แขนแนบหูเป็นตัว L เนาะแขนแนบหูเป็นตัว L เก้าสิบนะครับมีไหมไม่ไม่ยืดไม่ยืดเชือกอย่างนี้นะแนบอย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้ยืดให้สุดครับโอเคไหม ลองเช็คดูก่อนนะโอเคไหมถ้าโอเคก็เลย อ่า อ่าได้กันไหม อ่า อ่าที่ตั้งตั้งแขนครับปิดฉากแนบไม่ไม่ต้องล็อกก็ได้แนบ อ่าทีนี้ก็ดึงผ้าครับ ขึ้นมาให้ตึง
ให้มันตึงเหมือนกันกับทุกทุกที่ทุกอย่างอ่ะพอมันตึงเสร็จแล้วก็บิดบิดหน่อยนึงปึ๊บแค่นั้น
เพราะการจับการจับไม่ได้เนาะเราจะ
มันไปหมดแล้ว
ให้มันไม่แน่นเกินไปก็
ยังมาสี่ห้านาทีแล้ว
เพราะเราจะ
เออแล้ว เอวเอ๊ะอันนี้หน่อยนึง หน่อยนึงปึ๊บเออ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เออ เข้าไปนะใช่ท่าแล้วเราก็เหมือนกับเราดึงเข้าหาตัวหน่อยนึงให้มันคือให้มันตึงหน่อยเหมือนแขนนั่นแหละพอตึงแล้วก็หน่อยนึง เออ เออตั้งไว้
บางคนก็ช่วง กลางหลัง
มาแกงไอ้กลางหลังอ่ะ
บางคนก็ได้ช่วงล่าง
แขนนี้ แขนนี้ต้องต้องอยู่ด้านใต้เสมอ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเขาจะโดนหน้าเราถ้าเขาเจ็บเขาโน่นนี่อะไรไง
จัดท่าคอนะครับผมเข้ามุม เข้ามุมนะอ่า
อ่า อ่า
ปึ๊บ
เออไป เข้าไป
เอ ทำหน้าคอสองข้างเนาะ
อันนี้พยายามเอาเอามาทางนี้เยอะๆยิ่งดีเออแล้วก็โน้มโน้มลง
อ่า
ถ้าคนตัวใหญ่เราก็ขาเรา
อ่าต่อไปท่ากอดครับใครที่ยัง
อันนี้แค่ประคองอย่าให้มันยื่นไปโดนคาง
คอเสร็จแล้วคออกเอวได้เลย
มา มาอย่างนี้เราพอได้จังหวะเราก็ปึ๊บลงปึ๊บอย่างนี้เลย
ใครไม่ได้หาพี่เลี้ยงได้เลยนะครับ
อ่าทันไหมอ่านั่นนะนี่แหละ เดี๋ยวก็เรารู้จังหวะเราก็คือไงปึ๊บเข้ามาอย่างนี้หน่อยแล้วก็ปึ๊บลงเลยอย่างนี้ นั่นแหละตามนั้น อันนี้ต้องอยู่ข้างบนอยู่ใช่ไหม ได้ไหม ลั่นไหมไม่ลั่นเอาไหม อันนี้เข้ามาอันนี้เข้ามา
อ่าทีนี้นอนตะแคงให้เอาหน้าขาเราล็อกก่อนใช่ไหม
เออไม่ใช่ อันนี้ก็ใช่เหมือนกันถ้าเขาควร
ปึ๊บ เหยียดตัว
อันนี้ล็อก อันนี้ล็อกไว้ เหยียบเข้า ให้มันติดไว้อย่างนี้แล้วก็น้ำหนักเราลงปึ๊ดเลย ปึ๊ด ลั่นไหม ไม่ลั่นเอาใหม่ เหยียบเข้าอย่างนี้แล้วก็ลงเลยปึ๊ด ลั่นยัง ลั่นไม่ลั่นก็เอาอีกรอบ
อ่าโอเคทีนี้ให้เขาลุกยืนดูครับว่าเป็นไงบ้างเบาตัวขึ้นไหมเนาะ ความจริงออกหน่วยก็ประมาณนี้ครับเร็วเร็วพออกเอวนวดกายให้เขาหน่อยเนาะ พอออกหน่วย